สวัสดีค่ะ เจอกับครูนูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนูก็มีไอเดียดีๆ มาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ เรามาชมธรรมชาติกันในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเวลาที่ครูนูเองก็อยู่กับธรรมชาติแล้ว เรามีพลังนะคะ ดังนั้นแล้วจงส่งต่อพลังนี้ออกไปค่ะ ยิ่งคุณส่งต่อพลังออกไปมากเท่าไหร่นะคะ คุณยิ่งจะได้รับกลับคืนมาแน่นอนค่ะ โลกออนไลน์นี้มันเป็นโลกของพลังทวีใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเราจงใช้มันให้คุ้มค่าค่ะ มันทำให้ใครหลาย ๆ คนที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีพลังเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ถ้าหากว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าพลังตกนะคะ หรือว่าเอ๊ะพลัง ฉันจะสามารถดึงพลังตัวเองมาได้ยังไงนะคะ ครูนูได้ไปเรียนรู้กับบุคคลสำเร็จค่ะ ก่อนหน้านั้นที่ครูนูยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ครูนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าการที่เราได้อยู่ใกล้ธรรมชาตินี้มันทำให้เราได้สูดรับพลังจากธรรมชาตินะคะ และทำให้เราเองเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นนะคะ และพลังของเรามันจะเป็นไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ดังนั้นแล้ววันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ได้มีพลังนะคะ เลยอยากส่งต่อสิ่งดีๆนี้ออกไปในทุกๆวันค่ะ วันละครั้งสองครั้งนะคะ <laughs> มีพลังก็ออกมาบ่อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อวันนี้เราอยากที่จะเก่ง เราอยากที่จะพัฒนาตัวของเราเองนะคะ เราจง ใช้พลังที่อยู่ในตัวของเราให้เป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเราอยากเก่งแล้ว แต่ถ้าเรา ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง
อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณดูก็
สวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอม
มีไอเดียดีๆมา
ขอบคุณมากนะคะ สวยใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ออกกล้องทุกวันก็สวยขึ้นทุกๆวัน เหมือนโค้ชพี่ปอมก็สวยขึ้นทุกๆวันเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เวลานี้ใครชมแล้วก็รีบรับไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าโลกออนไลน์นี้ทำให้หลายๆ คนเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะความสวยนี่แหละ เราสวยขึ้นทุกๆวันนะคะ เก่งขึ้นทุกๆวันด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วขอบคุณโค้ชพี่ปอมนะคะ ช่วยแชร์ให้ครูนูนะคะ เดี๋ยวครูนูก็ขอแชร์ไปด้วยเลยละกันนะคะ เรามีพลังดีๆ มีเรื่องราวดีๆ เราก็จงส่งต่อมันออกไปนะคะ ครูนูหลังๆนี้ครูนูได้เรียนรู้นะคะ ได้ตื่นรู้แล้วก็มีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเรามีพลังแล้วเรารีบส่งต่อมันจะเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเลยค่ะ อย่างเช่นเวลาใครหลาย ๆ คนมีความรู้สึกว่า ตอนนี้มีพลังแต่ว่า เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยแชร์เดี๋ยวค่อยส่งต่อนะคะ อันนั้นคุณก็พอแป๊บหนึ่งพลังตก กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ทำนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อไรก็ตามที่คุณมีพลังนะคะ คุณจงรีบนำพลังนั้นออกมาส่งต่อถ่ายทอดอย่างรวดเร็วนะคะทำทันทีนั้นจะเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ครูนูนะคะ สวัสดีค่ะครูเปิ้ลขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณ mastermind ทุกๆคนมากเลยค่ะ ที่เราคอยเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันนะคะ เรากำลังแบบ มีกลุ่ม mastermind ที่ดีนะคะ เวลาที่เราได้เข้ากลุ่มแล้วมันจะทำให้พลังของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วเราจะต้องช่วยกันสนับสนุนแชร์ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าณวันนี้นะคะ มีคนของเรารออยู่หรือเปล่า เราไม่รู้หรอกว่าคนของใครเป็นแบบไหน เพราะว่าโลกใบนี้นะคะ คนเราชอบอะไรที่มันไม่เหมือนกันดังนั้นแล้ว เวลาครูเปิ้ลพี่ปอมนะคะ มาเจอครูนูก็แชร์ส่งต่อออกไปค่ะเผื่อคนของครูนูจะได้มาเจอครูนูนะคะ แล้วก็ครูนูก็จะแชร์พี่เปิ้ลแชร์คนที่เราไปเจอนะคะ เราก็ช่วยกันแชร์ เพราะว่าเราไม่รู้ค่ะว่าคนของใครจะอยู่ตรงไหนนะคะ เวลาที่เราได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆออกไปนี้ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะสามารถช่วยใครได้บ้างนะคะ การที่เราแชร์เรื่องราวดีๆ นั้นออกไป มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความมั่งคั่งในจิตใจนะคะ และโลกโซเชียลมันให้โอกาสเราทุกๆคนค่ะ ใครที่อยากจะส่งต่อความดีนะคะ วันนี้คุณยังไม่กล้าที่จะขึ้นมานะคะ คุณก็แชร์ของคนอื่นออกไปด้วยก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะจะช่วยใครได้ตอนไหนนะคะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเราอ่ะจะสามารถช่วยใครได้ตอนไหน ฉันจะต้องรอให้ฉันออกหน้ากล้องก่อน ฉันถึงจะช่วยผู้คนได้นะคะ เราไม่ต้องรอให้เราขึ้นมาค่ะ ถ้าบางคนที่ยังไม่กล้านะคะ เราเห็นใครเขากล้าเขาแสดงออกในสิ่งที่ดีเราก็แชร์ออกไปค่ะ เราจะได้สามารถช่วยให้ใครอีกหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเอง พอเขาเห็นบางคนอย่างเช่น ชอบแบบสไตล์คุณนู ชอบแบบสไตล์ครูเปิ้ลนะคะ ชอบสไตล์พี่ป๋อมใช่ไหมคะ พอเขามาเจอเขาจะได้รู้ว่าคนคนนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันนะคะ เรายังไม่พร้อมที่จะออกหน้ากล้องไม่เป็นไรค่ะ เจอโค้ชครูคนไหนแชร์ออกไปเลยค่ะ เพื่อที่ให้คนที่เขาต้องการ แบบเป็นคนของใครเขาก็จะมาเจอกันเองค่ะ เหมือนกับว่าถูกจริตเขาก็จะมาเจอกันเองนะคะ การที่เราส่งต่อเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั่นแหละ เรายิ่งจะได้รับผลดีกลับคืนมาค่ะ วันนี้นะคะครูนูมีไอเดียสร้างรายได้นะคะ อัตโนมัติจากโซเชียลมาฝากทุกๆคนค่ะ อย่างที่ครูนูขึ้นมาไลฟ์หน้าจอนี้ก็เป็นการสร้างรายได้แบบหนึ่งนะคะ ถ้าหากวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมี รายได้เพิ่มนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ารายได้ที่คุณทำอยู่นะคะ คุณทำแล้วมันรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยนะคะ อย่างคนที่ทำงานประจำใช่ไหมคะ คุณหนูเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนนะคะว่า เวลาที่เราทำงานประจำนะคะ สวัสดีค่ะครูปุ๊กกี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กันอีกแล้วนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะคะและคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นโทรศัพท์อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะมีไอเดียแบบไหนที่จะสามารถสร้างรายได้แบบอัตโนมัติให้กับตัวเองนะคะซึ่งวันนี้ครูโนเองเมื่อก่อนพอออกจากงานประจำเป็นพนักงานโรงงานก็มาเป็นแม่ค้านะคะแล้วก็โชคดีมากๆเลยที่ได้มาเจองานโลกออนไลน์นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราทำงานประจำหรือว่าแม้กระทั่งการเป็นแม่ค้านะคะบางครั้งเราก็จะมีความรู้สึกแบบว่า มีแอบเบื่อนะคะเพราะว่าเวลาเราทำงานแบบเดิมๆนะคะมันก็จะเจออะไรแบบเดิมๆเจอเพื่อนแบบเดิมๆแล้วก็ได้แนวคิดแบบเดิมๆนะคะแต่วันนี้โลกโซเชียลนะคะ ขอบคุณมากค่ะครูป๊อกกี้การที่เราเจอโลกโซเชียลเราไม่ได้เจอของเดิมค่ะเราไม่ได้เจอสิ่งเดิมๆเพราะเราอนุญาตให้ตัวเรานะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ เราเจอผู้คนมากมายที่มีแต่สิ่งดีๆและก็มีอะไรแปลกใหม่มาตลอดเวลาใช่ไหมคะดังนั้นแล้ววันนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ได้เงินก็ไม่ค่อยจะถูกใจนะคะแล้วทำงานเหนื่อยจังเลยนะคะบางครั้งก็มีการหมดพลังบางครั้งก็ท้อนะคะ คุณรีบหางานใหม่ได้เลยค่ะรู้ไหมว่าตอนนี้นะคะโลกโซเชียลนั้นนะคะคุณสามารถสร้างรายได้ได้แบบ ง่ายๆสบายๆตามแบบฉบับของคุณนะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากมีรายได้เพิ่มก็สามารถหาสินค้ามาขายได้นะคะแต่ว่าการที่เราจะขายสินค้าเราก็ต้องนำสินค้านั้นมาใช้ก่อนให้เรามีความรู้สึกว่าสินค้านั้นใช้กับตัวเราได้ผลใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องรีบนะคะคุณต้องหาสินค้าที่ใช่และเป็นสินค้าที่คุณอินและฟินกับคุณก่อนนะคะเราเห็นเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้เด็กๆตัวน้อยๆนะคะมาเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ามาทำอะไรอยู่บนโลกออนไลน์เขาก็ได้เงินมากมายค่ะขนาดเด็กยังทำได้นะคะถ้าวันนี้คุณทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าฉันก็อยากจะมาสร้างรายได้อยู่บนโลกออนไลน์นะคะคุณลองหาไอดอลของคุณนะคะหาต้นแบบของคุณนะคะว่าคุณชอบแบบไหนคุณอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะมาเป็นโค้ชเป็นครูนะคะคุณอยากจะเก่งการทำคลิปหรือว่าเก่งอะไรก็ตามคุณจะต้องไปหาต้นแบบที่คุณชื่นชอบค่ะและงานที่คุณทำอยู่คุณก็ยังทำอยู่ได้ค่ะเราทำไปเพราะว่าเรารู้ว่างานที่เราทำอยู่ในตอนนี้มันเป็นงานที่จะนำพาเราไปสู่ความมั่งคั่งในวันหน้าแน่นอนค่ะดังนั้นแล้วยุคนี้นะคะคุณจะมีไอเดียก็คือคุณจะต้องเปิดใจเรียนรู้โลกออนไลน์ค่ะเพราะว่าโลกออนไลน์นั้นมันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อนค่ะหรือมันเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วนะคะถ้าคุณไม่เปิดใจขึ้นมาคุณก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เพิ่มจากงานประจำของคุณหรือเพิ่มจากงานที่คุณทำอยู่ได้เลยนะคะเพราะโลกโซเชียลนั้นมีช่องทางการสร้างรายได้เยอะแยะมากมายค่ะขึ้นมาเปิดใจ สืบค้นหาในสิ่งที่คุณต้องการค่ะรู้หรือเปล่านะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นเขาก็กำลังค้นหาคุณอยู่ค่ะดังนั้นวันนี้รีบขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะสิ่งแรกก็คือคุณจะต้องขึ้นมาเปิดใจเรียนรู้ว่าคุณจะชอบด้านไหนชอบขายสินค้าอยากเป็นโค้ชเป็นครูนะคะอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อยากจะเป็นอะไรก็ขึ้นมาเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองในด้านนั้นนะคะไอเดียแรกก็ผ่านไปนะคะไอเดียที่2เลยค่ะวันนี้นะคะสิ่งที่จะทำให้คุณมีรายได้ขึ้นมาก็คือการใช้ Facebook นั่นเองค่ะยุคนี้การใช้ Facebook ทำเงินนะคะสำคัญที่สุดค่ะบางคนทุกๆวันนะคะเล่นเฟซทุกวันเลยค่ะโพสต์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 ไม่รู้โพสต์อะไรนะคะฉันอยากโพสต์อะไรฉันก็โพสต์ไปนะคะไม่ได้สนใจหรอกว่าสิ่งที่โพสต์ออกไปนั้นนะคะได้มีประโยชน์กับตัวคุณหรือว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือเปล่านะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะโพสต์ในสิ่งที่มันสะใจนะคะเหมือนบางคนอาจจะ แอบบ่นให้ผู้อื่นอะไรแบบนี้นะคะเป็นความสะใจนะคะจริงๆแล้วแบบนั้นนะคะมันไม่สามารถจะทำให้คุณมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นได้เลยดังนั้นแล้ว Facebook ตอนนี้สามารถช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้คนได้อย่างมากมายค่ะวันนี้ถ้าคุณมีสินค้าหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วหรือว่าทำงานประจำอยู่นะคะคุณสามารถขึ้นมานะคะใช้ Facebook ทำเงินได้แบบง่ายๆเลยค่ะโดยการที่ขึ้นมาเปิดเพจเหมือนที่คุณนูเคยบอกไปนะคะเพราะว่าการเปิดเพจนั้นคือการที่เราสร้างธุรกิจของเราขึ้นมาได้เลยค่ะไม่จำเป็นที่ว่าคุณจะ เปิดกี่เพจนะคะคุณอยากจะทำอะไรคุณเปิดไปเลยค่ะแล้วก็ลองทำมันไปเลยเพราะว่าการที่เราใช้ Facebook ทำเงินนั้นมันเป็นสิ่งที่ฟรีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากจะ ให้แบบเสียเงินก็มีนะคะเกี่ยวกับการยิงแอดนะคะแต่เราสามารถเริ่มต้นด้วยการที่ขึ้นมาเปิดเพจง่ายๆนะคะหรือวันนี้ถ้าคุณยังไม่เปิดเพจไม่เป็นใช่ไหมคะและไม่รู้ที่จะเริ่มต้นยังไงก็สามารถที่จะ นำสิ่งดีๆนะคะหรืออาจจะเป็นสินค้าของคุณนะคะมาโพสต์อยู่บน Facebook ค่ะมาใช้ Facebook ทำเงินนะคะและเราก็มาดูกันค่ะว่าเขาขายอะไรกันตอนนี้เขาทำแบบไหนนะคะนั่นแหละมันจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่เจอวิธีการวิธีคิดต่างๆนะคะว่าเราจะสามารถใช้ Facebook ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงในเมื่อ ทุกๆวันนี้นะคะเราก็เล่นกันแบบ ทุกคนน่ะปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะที่ว่าจะไม่เล่น Facebook นะคะครูนูเชื่อค่ะว่าบางคนนะคะตื่นนอนมาเปิดเฟซก่อนเลยค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะที่เล่น Facebook ทุกๆวันรู้ไว้เลยนะคะว่าตอนนี้ไอเดียที่2นี้ก็คือคุณจะต้องสามารถใช้ Facebook ที่คุณเล่นได้ทุกๆวันนี้ทำรายได้ให้กับตัวของคุณเองนะคะ และการที่เรามี Facebook แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Facebook เพจใช่ไหมคะ Facebook เพจนั้นจะสามารถสร้างธุรกิจให้กับคุณได้ค่ะ ซึ่งครูนูเคยบอกไปในไลฟ์ก่อนๆแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานเลยนะคะครูนูบอกไว้เลยนะคะว่า Facebook นั้นนะคะ มันช่วยทำให้คุณนะคะ ได้ธุรกิจเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับใครที่มีงานประจำหรือว่าทำงานอิสระหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณสามารถนำสินค้านำกิจการนำธุรกิจของคุณขึ้นมาต่อยอดบนเพจ Facebook เพจได้เลยค่ะ ยุคนี้หลายคนคงจะมีเพจกันเยอะแล้วนะคะ แต่คุณรู้ไว้เลยค่ะ ว่ายิ่งคุณมีเพจเยอะนะคะ คุณก็ไม่ต้องเสียอะไรใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเราก็ทำนะคะ สมมุติว่าเราไลฟ์เพจนี้นะคะ แล้วคุณก็แชร์ไปอีกเพจนึงแบบนี้ก็ได้หมดเลยค่ะ หรือว่าแต่ละเพจของคุณนั้นอาจจะขายสินค้าแตกต่างกันนะคะ เราก็สามารถทำได้แบบ ใช้พลังทวีคูณของ Facebook ของโซเชียลนะคะ ให้เป็นประโยชน์ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะ Facebook นั้นนะคะจะช่วยให้คุณนะคะ เจอลูกค้า เจอแบบ คู่แบบเพื่อนฝูงหรือว่าเจอกลุ่มสังคมใหม่ๆนะคะ และมันรู้ไว้เลยว่ายิ่งคุณอยู่ใน Facebook และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เปิดใจนะคะ อยากจะมีรายได้นั้นคุณจะเจอหารายได้นะคะ วิธีการหารายได้ วิธีการสร้างรายได้นะคะ จาก Facebook ได้อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นอย่าให้ตัวของคุณเองนั้นนะคะ ใช้ Facebook ไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ อย่าคิดว่า Facebook นั้นมีไว้แค่เล่น มีไว้แค่โพสต์นะคะ จริงๆแล้ว Facebook นั้นมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าคุณ ไปอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะคะ คุณก็สามารถใช้ Facebook ทำเงินได้เลยนะคะ ทั้งการเปิดเพจนะคะ การเปิดเพจ การหาสินค้ามาขายนะคะ แต่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องไปใช้งาน Facebook เพจให้มากที่สุดนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ Facebook ไลฟ์ไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณจะเอาจริงคุณอยากจะเปิดธุรกิจสร้างรายได้แบบอัตโนมัติจริงๆ จะต้องไปไลฟ์หรือว่าไปสร้างตัวตนบนหน้าจอเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆสบายๆเลยเนาะการที่เราออกมาไลฟ์นะคะนำสินค้ามาขายสินค้าที่คุณต้องอินต้องฟินก่อนนะคะ ใน Facebook นั้นมันจะสร้างรายได้กับคุณแน่นอนค่ะ และเวลาที่เราใช้โซเชียลใช่ไหมคะใช้ Facebook ทำเงินนั้น มันก็ง่ายกว่าการที่เราไปเช่าร้านตามตลาดหรือว่าเช่าพื้นที่ในการเปิดกิจการใช่ไหมคะ Facebook เราไม่ต้องใช้ค่า เช่าอะไรเลยนะคะ ง่ายๆเลยเนาะไม่ต้องเสียเงินเยอะไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะนะคะ ค่ะแล้วก็ไอเดียที่3เลยนะคะวันนี้ถ้าใครหลายๆคนอยากจะมาสร้างรายได้บน Facebook นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้คุณจำเป็นจะต้องที่จะทำวิดีโอเป็นค่ะ วิดีโอนั้นนะคะมันเหมือนกับว่ามันจะช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณตลอดเวลาเลยค่ะแค่คุณโพสต์วิดีโอวิดีโอเดียวนะคะคุณสมมุติว่าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะมันก็จะ ทำงานให้คุณทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะเพราะว่าคนเราไล่หน้าฟีอ๋อสวัสดีค่ะโค้ชขวัญคุณนูเพิ่งเห็นขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับคุณนูมัว พูดจนเพลินไม่ได้มองคอมเมนต์เลยนะคะ เห็นไหมเวลาที่เราอ่ะบางคนดึกดื่นบางคนทำงานเข้ากะนะคะคือ24ชั่วโมงเนี่ยคนจะใช้ Facebook จะเล่นเน็ตจะเล่นโซเชียลกันทั้งนั้นนะคะดังนั้นแล้วเวลาที่เราโพสต์วิดีโอออกไปไม่ว่าคุณจะขายสินค้าแบบไหนนะคะคุณก็รู้ไว้เลยว่าวิดีโอนั่นแหละเขาทำเงินให้คุณตลอดเวลาค่ะเป็นพนักงานขายให้คุณกับตลอดเวลาเป็นเซลแมนให้คุณตลอดเวลานะคะสำคัญที่สุดวันนี้ถ้าคุณอยากจะมีไอเดียสร้างเงินล้านนะคะคุณรีบไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอเลยค่ะเพราะว่าการทำคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นเนื้อหาสั้นๆแบบกระชับนะคะเพราะบางคนนี้ส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะไลฟ์สดใช่ไหมคะการทำคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการย่นย่อระยะเวลานะคะแต่ครูรู้ว่าการที่ออกมาไลฟ์สดมันจะแบบ เร็วเนาะเขาเรียกอะไรอะแบบ เป็นตัวของตัวเรามากที่สุดถ้าเป็นวิดีโอนี่บางคนมีความรู้สึกว่าจะต้องหลาย take นะคะแต่ตอนนี้มี KineMaster แล้วเราก็สามารถตัดไอ้ที่เราทำไม่เป็นทำแบบผิดพลาดอะไรแบบนี้ง่ายได้นะคะซึ่งการทำวิดีโอนะคะครูนูเองก็มีคอร์สออนไลน์นะคะเกี่ยวกับการทำวิดีโอคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะก็สามารถนะคะลงเรียนได้เลยนะคะ ลงทะเบียนวันนี้ก็ลงเรียนได้เลยค่ะซึ่งคอร์สนั้นครูนูสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสอนตั้งแต่คนที่ยังทำไม่เป็นเลยนะคะสอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายมากเลยค่ะถ้าใครสนใจอยากจะเรียนคลิปตัดต่อวิดีโอนะคะก็ทัก inbox มาที่เพจครูนูได้เลยนะคะและถ้าใครวันนี้อยากจะทำทั้งวิดีโอเป็นนะคะแล้วก็อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยแต่ยังไม่กล้ายังไม่มั่นใจนะคะครูนูก็มี คอร์สออนไลน์นะคะใครที่คิดว่าตัวเองอ่ะ กลัวนะคะไม่มั่นใจถ้าได้เรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มั่นใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะครูนูเองกลั่นกรองมาจาก บทเรียนของตัวเองนะคะ <laughs> มั่นใจสุดๆเลยค่ะเมื่อก่อนเราไม่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนคนนั้นนะคะคอร์สนี้จะสอนตั้งแต่การเปิดเพจและช่วยให้คุณนะคะขึ้นมา ออกมาเป็นซุปตาหน้ากล้องออกมามั่นใจพูดนะคะ แบบมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะเพราะว่าการที่ใครหลายคนนะคะคิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้คิดว่าตัวเองไม่กล้านะคะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ง่ายดายมากๆเลยค่ะคุณนูก็มีคอร์สนะคะปลดล็อกมือใหม่นะคะเริ่มต้นออนไลน์ให้ Success นะคะสมัครได้เลยนะคะที่ inbox เพจคุณนูนะคะหรือติดต่อไปตามลิงก์ไลน์ที่คุณนูให้ไว้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเอาจริงอยู่บนโลกออนไลน์นะคะอยากจะ ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเปิดเพจ การสร้างความมั่นใจเทคนิคการออกมาไลฟ์นะคะ การค้นหาตัวตนของคุณนะคะ เรียนคอร์สสร้างตัวตนนี้แบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มั่นใจในตัวเอง และคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มั่นใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาชมสดและก็ย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวครูนูทวนให้อีกทีนะคะ 3 ไอเดียนะคะ วันนี้ที่ครูนูให้ไปนะคะ ไอเดียสร้างรายได้นะคะ อัตโนมัติจากโลกโซเชียลนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณรู้ไว้เลยค่ะว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะมีงานใหม่บ้าง อยากจะมีรายได้เพิ่มนะคะ งานที่ทำอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นงานที่แบบว่าทำแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้วก็ได้งานได้เงินน้อยแบบนี้นะคะ หลายๆคนคงยังเป็นอยู่นะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่ายุคนี้นะคะ คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพาตัวคุณเองขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลได้แล้วค่ะ มาศึกษาเรียนรู้หาต้นแบบของคุณนะคะ ว่าคุณชอบแบบไหน คุณอยากจะขายสินค้าแบบใดนะคะ คุณอยากจะเป็นแบบใคร อยากจะมีรายได้ยังไงนะคะ ขึ้นมาศึกษามาเรียนรู้ว่าจะพาตัวเองไปสู่แบบเส้นทางสร้างรายได้แบบใดนะคะ ข้อแรกก็คือไอเดียนี้เป็นไอเดียที่สุดยอดมากที่สุด เพราะว่าทุกคนขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลแล้วแต่ไม่รู้วิธีการทำเงินใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ไอเดียที่2เลยนะคะ คุณจะต้องใช้ Facebook ในการสร้างเงินได้แล้วค่ะ โดยการที่ไปเปิดเพจนะคะ จาก Facebook Page เพราะว่าพี่มาร์คนี่เขาสนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ช่วยสร้างรายได้นะคะ ได้แบบง่ายๆสบายๆ โดยที่ใช้ต้นทุนน้อยที่สุด คุณจะเปิดกี่เพจก็ได้นะคะ คุณอยากจะสอนเรื่องอะไร คุณอยากจะออกมาให้คุณค่าในเรื่องไหน คุณอยากจะขายสินค้าอะไร คุณก็นำขึ้นมาเสนอขายได้เลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก่อนที่จะขาย เราจะต้องให้คุณค่าก่อนเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ไอเดียที่3เลยก็คือการทำวิดีโอนี้คุณยังไม่มั่นใจ คุณยังไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดนะคะ คุณทำวิดีโอก็เหมือนกับว่าคุณได้สร้างเซลแมนให้กับตัวคุณค่ะ เวลาที่เราไล่หน้าฟีด Facebook ใช่ไหมคะ เราจะเห็นวิดีโอเยอะแยะมากมายค่ะ นั่นแหละมันเป็นเซลแมนของพวกเขาค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้ค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการทำวิดีโอนะคะ เป็นสิ่งที่ง่ายๆสบายๆ ทุกคนคงไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจะเอาจริงแล้วนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะยากไปสำหรับเราค่ะ มีแต่เรื่องง่ายๆ ยุคนี้ ยุคออนไลน์ง่ายๆ สบายๆ ชีวิตทุกคนง่ายหมดนะคะ อย่ามองว่าชีวิตยุคนี้เป็นยุคที่ยากนะคะ เพราะว่าเราไม่เปิดใจ เราไม่อนุญาตตัวเองนะคะ จงอนุญาตตัวเองนะคะ ให้สำเร็จและขึ้นมาเรียนรู้นะคะ ทั้ง3ไอเดียนี้นะคะ จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้แบบอัตโนมัติจากโลกโซเชียลได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ และก็ทั้งคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะ และใครที่สนใจสมัครเรียนคอร์สตัดต่อวิดีโอนะคะ หรือเป็นคอร์สปลดล็อกมือใหม่เริ่มต้นออนไลน์นะคะ ให้สำเร็จนะคะ ก็ทักมาที่ inbox เพจครูนูหรือติดต่อไปตามลิงก์ไลน์ของครูนูได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ รักและขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ